เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War กับ BLUECHANEL นะครับผม ก็จากใน live stream เนาะเมื่อคืนที่เขาดาวนะเปิดสกอร์กันไปนะก็ มีหลายคนถามมาว่าพี่กิจกรรมสร้างรูนตำนานเนี่ยนะครับ6ดาวเนี่ย4เม็ดเนี่ยพี่สร้างให้ดูหน่อยได้ไหมนะครับอ่ะก่อนนี้อยู่กับ ID หลักนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสร้างให้ดูนะว่าไอ้รูนเนี่ยมันสร้างกันยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ปีนี้นะปี 2568 แล้วนะก็ จะตั้งใจนะทำคอนเทนต์นะเกี่ยวกับเกมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเกม Summoner War แล้วเกมอื่นๆนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวอะไรเนาะเกมแนวไหนต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ พัฒนาช่องนะ จะทำคลิปออกมาให้มีคุณภาพดีตรงกับความต้องการของเพื่อนๆแล้วกันเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า6ดาวเนี่ยมันทำยังไงเนาะทีแรกก็ตั้งใจว่าจะทำวันนี้นะแต่ว่าวันนี้ก็ น้องบูหยุดนะก็เหมือนเดิมนะต้องเลี้ยงลูกเนี่ยเล่นกับน้องบูทั้งวันเลยทุกคน เพิ่งเดินมานั่งทำเนาะอ่ะนะครับรูนนะ4ชิ้นนะครับวิธีการเลือกเนาะก็เลือกสร้างรูนที่เราต้องการที่สุดนะเพราะว่า รูนเนี่ยมันสามารถนะครับกำหนดออฟหลักออฟรองได้เนาะก็คือประเภทออฟหลักออฟรองนะครับ ค่อนข้างสำคัญเลยแต่กิจกรรมนี้ไม่มีบวก6นะต้องไปลุ้นดวงกันเองเนาะอันดับแรกให้เราเช็ครูนก่อนนะว่ารูนไหนที่เราขาดบ้างนะครับ รูนที่ผมแนะนำให้ทำเนี่ยจะมีอยู่ประมาณหลักๆเลยนะ เป็นรูนวิวนะครับพอใช้เยอะมากเนาะแล้วก็รูนดูเดือดนะครับอันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันเนาะใครที่เล่น RTA ใช้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วนะ รูนที่นะครับคุณสมบัติที่ควรสร้างเนี่ยจะมีเม็ดไหนบ้าง แนะนำว่าสร้าง2 4 6นะครับเป็นวิวก็ได้เป็นดูเดือดก็ได้เนาะนะครับหรือจะเป็น stun ก็ได้บางคนบอกว่าเนี่ยพี่ผมเล่น RTA มาเนี่ยผมยังไม่มีรูน stun ดีๆให้ริวน้ำผมเลยก็สร้าง stun ได้นะครับก็หลักๆก็จะเนี่ยวิว stun ดูเดือดเนาะนะครับ swift ไม่ค่อยเชียร์นะนอกจากว่าช่อง2เพราะว่า swift เนี่ยเป็นรูนที่ บวกลงมาได้ค่า speed ยากจัดๆเลยนะครับเก็บไว้สร้างช่วงกิจกรรมบวกคุ้มกว่านะครับอ่ะ ช่องที่แนะนำเนาะนะครับบวกยังไงก็ได้ใช้นั่นคือช่อง2นะช่อง2เนี่ยจะแบ่งอยู่ด้วยกันเป็น2ประเภทนะครับ เป็นรูนตัว damage นะรูนตัว damage ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็น attack เนาะนะครับกับ crit rate นะฮะ รูนพวกตัว sup เนี่ยก็จะเป็น speed HP แล้วก็ defense นะครับ หลักๆเนี่ยเราจะสร้างประมาณนี้นะสำหรับรูนสาย sup นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านะครับ สร้างอะไรดีนะเราก็สามารถไปเลือกได้นะว่าเราจะสร้างใส่ให้ใครเนาะถ้าเป็นตัว sup ที่เราต้องการเล่นในWorld Arena เนาะ World Arena มีใครบ้างอะตัว sup ก็จะมีลอร์ดโดกบีนะฮะเนี่ยไอตระกูลลอร์ดโดกบีนะครับที่เราเล่นกันบ่อยๆเลยผมเปิดรูนใน World Arena ให้ดูแป๊บนึงนะครับอันนี้ขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรูนก่อนเนาะนะครับเราจะได้ไปสร้างกันถูกนะไม่ใช่เอามาถึงปุ๊บๆสร้างๆเนี่ยเดี๋ยวบางคน คิดไม่ออกอีกว่าสร้างรูนอะไรนะ ก็จะมีนะครับเนี่ยลอร์ดโดกบีนะตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยเน้นต้านเน้นเลือดเน้นแม่นนะเน้น def ได้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีฟิตเนี่ยเป็นตัวฟรีเลยนะครับที่เก่งมากๆเนี่ยเห็นไหม เน้นเลือดเน้น defense นะครับอ่ะแม่นมีก็ใช้ได้เนาะแล้วก็ ยังจะมีลาคูนี่นะหรือว่าจะเป็นพวก สาย support ต่างๆนกแก้วน้ำดูอิดน้ำใส่ได้นะครับ ถ้าตัว damage เนาะตัว damage เนี่ยก็อาจจะเชียร์ไปค่อนข้างลิงนะลิงอาจจะใส่เป็นเนี่ยพวก attack พวกคีพวก HP นะครับ หรือ อาจจะเป็นไม้นะไม้ส่วนใหญ่ก็เน้นไปทาง def เนาะนะครับ ไบสันก็จะเน้นไปทาง def เหมือนกันนะไบสันอาร์คไฟเนี่ยนะก็จะเน้นไปทางพวกHP กับ defense เป็นหลักเนาะทีนี้เรามาดูนะว่า ID เรามันขาดไหมนะครับ ก็ให้มาที่ rune นะแล้วก็ลอง search ดูนะครับเนี่ยลอง search ดูว่ามันขาดไหมเนาะใน rune ประมาณนี้นะแล้วเป็นคุณสมบัตินะครับ เราจะได้รู้นะว่าเราขาดไหมนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหมผมมีแค่แบบ ลองดูจากค่า rune ก็ได้นะบางทีมันก็อาจจะไม่สวยมากเนาะหรืออาจจะเป็นวิวขาดไหม ถ้าวิวขาดเราก็สร้างวิวนะเนี่ยนะครับสำรวจดูในแต่ละชนิดในแต่ละเม็ดเนาะช่อง 4 เราจะสร้างเป็น HP นะใช้ค่อนข้างเยอะนะออฟลองเป็น speed นะครับ HP เราขาดเยอะไหมนะครับหรือว่าช่อง 6 เนี่ยขาดเยอะไหมเนาะนะครับ สำรวจดูทีละช่องนะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพวกที่ได้ใช้ก็คือ ช่อง 4 ที่เป็น crit damage นะเนี่ยช่อง 4 เป็น crit damage เนาะส่วนใหญ่ได้ใช้เยอะนะครับแล้วก็ช่อง 6 เป็น attack เปอร์เซ็นต์นะเนี่ยได้ใช้เยอะนะครับ attack เปอร์เซ็นต์ speed เรามีไหมนะครับ ซึ่งผมลองสำรวจดูแล้วนะว่า rune ผมเนี่ยนะครับ ที่ค่อนข้างขาดเลยนะคือช่อง 6 ที่เป็น attack นะกับ HP นะครับที่เป็น rune วิวเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปสร้างด้วย ส่วนใหญ่ผมจะสร้างวิวเป็นหลักแล้วกันนะเนี่ยอันเนี้ยก็คือค่อนข้างขาดนะครับ HP speed เนาะเพราะว่าช่อง 6 ผมมี rune อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม22 เองนะซึ่งนะครับ ID ที่ประมาณ3มิ้น1แดงเนี่ยช่อง 6 เนี่ยมันควรมี rune ที่ speed เนี่ยนะครับ25เนี่ย มันควรมีหลากหลายเม็ดนะ ซึ่ง ID ผมมีโคตรน้อยเลยนะเดี๋ยวผมจะไปสร้างช่อง 6 HP นะครับแล้วเดี๋ยวสร้างช่อง2ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเริ่มที่ช่อง 6 ก่อนแล้วกันเนาะนะครับเลือกหมายเลขเนาะเลือก rune นะอันดับแรกเลือก rune ก่อนนะครับ ผมเอาวิวนะครับนี่ ว่า50 แต้มทุกคนนะ กำหนดช่องนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันเนาะแต้มตรงนี้ได้มาจากไหนนะแต้มตรงนี้ได้มาจากข้างบนนี้ครับเนี่ยเห็นไหมที่เราเก็บในแต่ละวันเรื่องของการฟาร์ม rune นะครับฟาร์มหินฟาร์ม artifact เนาะนะครับ อันนี้เราเลือกช่อง 6 นะ เช็ค100เนาะอันดับแรกนะครับ เลือกชนิดของ rune เลือกช่องนะครับแล้วก็เลือกคุณสมบัติหลักผมเอา HP เนาะนะครับยืนยันนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับป้าบเข้าไปให้เนาะแล้วก็นะครับเปลี่ยนต่อเนื่องนี่นะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้สวยไหมอ่ะแล้วก็ตรงนี้เราเลือกเนาะ เป็น option นะครับ อันนี้เป็นออฟที่ก็คือออฟพอยนะ อันนี้ผมอาจจะไม่เลือกนะ เพราะว่ามันยากนะ เลือกตรงนี้แน่นอน speed นะครับspeed ได้6นะ เต็มที่เลยนะ แล้วก็ เป็นอะไรครับ defense เนาะ defense ก็8นะ เต็มที่เลย แล้วก็ attack อีกสักอันหนึ่งไหม เนี่ย เอาผมเอาแค่นี้พอนะ หรือใครจะใส่สุดก็ได้นะ แต่ต้องบอกนะว่ามันหายากนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะใส่พ่วงเข้าไปก็ได้นะ อย่างเช่นพ่วงเป็นแม่นอย่างเงี้ยก็สวยนะ ยากไหมยากเนาะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าเราจะสร้างได้สักเม็ดหนึ่งหรือเปล่าเนาะนะครับ เป็นรูแบบนี้เนาะ เอาก็เป็น อีกอันอะไรเดีย อีกอันหนึ่งเป็นต้านก็ได้นะ ต้านสวยไหมหรือว่าเป็นคีดี เป็นต้านแล้วกันนะ ผมลองเลือกแบบนี้นะ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เราจะได้รู้แล้วนะ ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยน10ครั้งฟรีไหมนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเนี่ยนะ เปลี่ยนนะครับ ใช้60แต้มนะในการเปลี่ยนเนาะนะครับ แล้วก็ ผมบันทึกอันนี้ก่อน ทำเสร็จแล้วบันทึกไว้ก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยน10ครั้งฟรีนะครับ เปลี่ยนการต่อเนื่อง10ครั้ง 10ครั้ง ลองเปลี่ยนดูก่อน ได้ไหม ตรงนี้จะเปลี่ยนให้เราแล้วต่อเนื่อง10ครั้งนะ ได้ไหม ไม่ได้เลยนะทุกคนนะ <laughs> นะครับ ฉะนั้นเนี่ยออฟข้างบนผมไม่กำหนดดีกว่านะ ผมไม่กำหนดออฟตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ อันนี้ผมไม่เอาแล้วกันนะ ผมเอาแค่นี้พอนะครับ10ครั้งมาไหม นี่ก็ยังยากเลยนะ รออีกสัก10ครั้งนะครับ ก็ยังไม่ได้ ทีนี้ แต้มเหลือเท่าไหร่ 7,000 กว่า เอาให้หมดเลยกันเนาะ10ครั้งนะ10ครั้งใช้60แต้มนะครับ ไป เมื่อกี้สวยอยู่นะ หรือใครจะลองเปลี่ยนเองก็ได้นะ เนี่ยนะครับ เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเองก็เอาตรงนี้ออกนะนะครับ อันนี้สวยไหม ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ นี่เปลี่ยนคูณ10นะ ใช้ทีละ10นะครับ ใช้ทีละ60ในการเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยน10ครั้งแต้มก็จะหายไวนิดนึง สวยไหม ไม่สวยนะ เลือกอันนี้ หรือถ้าคิดว่ามันยากไปเราสักแค่นี้พอนะ ก็คือค่าต่ำๆเนาะ แล้วก็ลองเปลี่ยนดู10ครั้งนะครับ แต่หลักๆ speed ต้องเอา6นะ เปลี่ยนไปแล้ว10ครั้งนะ ผมลองเปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวที่เหลือนะผมค่อยฟาร์มมันอื่นนะ วันนี้อย่างน้อยเอา speed 6ให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะกดให้ดูนะ แล้วกด rune ออกมาให้ทุกคนดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง โหยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โหเพื่อนๆนี่เราเปลี่ยนกันไปจะหมดแล้วนะ6แต้มแต้มที่ฟาร์มมา 8,000 ไวเหมือนโกหกอ่ะ นะครับสมมุติว่าเราเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยนะครับเราชอบแล้วนะ แล้วกดนะครับ เราก็สามารถกด ยืนยันคุณสมบัติลองเนาะนะครับตรงนี้นะ เนี่ยแล้วก็รับได้เลยนะครับรับได้เลยนะครับผม นะขั้นที่4ขั้นที่4นะฮะแล้วก็ขั้นที่5นี่เห็นไหมขั้นที่5ก็สามารถรับรูนได้เลยนะครับใช้100แต้มในการรับนะ ใช่ไหมรับรูนอ๋อนี่คือ reset เฉยๆนะกดรับได้เลยนะครับขั้นที่5แต่ขั้นที่4เนี่ยยังเลือกรูนไม่ได้เลยนะทุกคนนะ หมดแต้มไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะเม็ดที่2ก็ทำเหมือนกันได้นะเม็ดที่2ผมทำเม็ดที่2ให้ดูแล้วกันแต่แต้มมันหมด สมมติว่าผมเลือกเป็นวิวอีกนะเม็ดที่2นะใช้150แต้มเนาะแล้วก็ช่อง6ได้ไหม ช่อง6ได้แต่เราไม่สามารถเลือกเป็น HP ได้แล้วนะครับถ้าจะเลือกเนี่ย อาจจะต้องเป็น Extra Turn และ HP อันนี้ได้อยู่เนาะฉะนั้นช่อง4แล้วกันนะช่อง4ผมเอาช่อง4นะครับเป็น HP แป๊บหนึ่งนะอ๋อมีรูนประเภทนะครับนี่ถูกเลือกไว้แล้ว แสดงว่า วิวนะครับวิวเนี่ย คุณไม่สามารถเลือก HP ได้ละนะครับต้องคิดให้ดีว่าจะเอาช่อง4หรือ6เนาะทีนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เราก็จะไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละช่อง4ไม่ต้องการละไป reset นะเสีย100นะครับ หรือจะรีตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมเหลือเสีย100ฉะนั้นผมเอาเม็ดนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเลือกให้ดูนะรูน B นะครับ ป๊าบมาให้ช่อง6ยืนยันเนาะ เราก็เลือก HP นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือเลือกได้นะเพราะว่าทีแรกเราเลือกวิวไงนะอันนี้เราเลือกเป็น HP เนาะนะครับ ตกลงนะใช้100แต้มนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกได้เนาะ เหมือนเดิมนะผมเอา speed นะครับ speed 6แล้วก็ defense สัก7แล้วกันเนาะแล้วก็ attack อีก7นะ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็บันทึกนะครับ ตรงนี้นะเหมือนเดิมนะเปลี่ยนนะครับ60ครั้งละ60แต้มนะครับกด10ครั้งเนี่ย ก็จะ600แต้มเนาะนะครับแล้วถ้าเกิดเรากดไปเรื่อยๆนะแต้มไหลหมดเลยนะทุกคนนะ นะครับแล้วก็เม็ดที่3นะ เม็ดที่3เนี่ยแสดงว่าวิวกับดูเดือดเนี่ยเราเลือก HP เปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วนะ ผมจะไปเลือกที่เป็น speed นะช่อง2เนาะผมเลือก อันนี้แล้วกัน150แต้มเนาะนะครับถ้าไม่ชอบก็ไป reset ได้นะทุกคนนะ100เดียวเองนะ แล้วก็เลือกคุณสมบัติเป็น speed นะครับนี่ แล้วก็ตกลงนะครับ เนาะแล้วก็ตรงนี้เราเลือกนะ ตรงนี้ผมเอาเป็น attack นะครับแล้วก็ HP แล้วก็ defense นะค่า7ก็ได้นะหรือใครอยากได้สวยๆก็ใส่8ไปเลยครับ แต่ต้องบอกยากเนาะ ฉะนั้นต้องฟาร์มหนักนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วก็พอชอบแล้วก็กดนะครับ เดี๋ยวผมลองสักทีแล้วกัน บันทึกไปก่อนเนาะ นะครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่งนี่เห็นไหมก็จะแสดงมาแต่ว่ายังไม่ถูกใจนะ ก็เลือกไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้เริ่มสวยแล้วไหม attack 6 เอ้ย attack 5 เนาะ แต่มันก็ยังไม่สวยนะ เผื่อเราไปตีบวกแล้วมันลง crit dam นะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือเนี่ย เราก็มาค่อยๆเก็บนะให้ครบนะครับ แบบ อย่าง rune ไว้ไหนเนี่ยที่มันพอใช้ได้อะอย่างเม็ดเนี้ยมันพอใช้งานได้ แล้วก็อาจจะข้ามไปทำ4แล้วก็กลับมา1 2ก็ได้ แล้วค่อยเอาแต้มมากด3นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนนะ แต้มเนี่ยเราต้องฟาร์มนะครับ เอาไว้ใช้ตรงนี้ด้วยนะ หินนะครับ หินลับเนี่ยแนะนำเลย Extra Turn View นะครับ speed บวก5หาให้ได้ที่เป็นสีส้ม เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเขาให้มาตั้งแต่สีม่วงเนาะนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถเลือกเกรดได้ด้วยนะ เนี่ยตำนานเนาะ แล้วก็ประเภทเนี่ยผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย เป็น speed เนาะ เนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะ เนี่ยนะครับ โคตรดีเลยกิจกรรมนี้ทุกคน ลอง refresh ดูนะ เนี่ยเพื่อนสามารถตั้งได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ reset มือดีกว่านะ เพราะว่าเผื่อบางทีเราเจออันที่มันเป็นแบบ นึกออกไหม เจอเป็นวิว เจออะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เนาะนะครับ แต่ว่ามันเลือกได้หลายประเภทเหมือนกันนะเนี่ย มันเลือกได้ทุกคน ติ๊กได้มากกว่า1อันนะ เนี่ยนะครับ อาจจะติ๊กหมดเลยเนี่ยนะ เรียกว่าเพศ rune เนี่ย 4อย่างเนี้ยนะ ที่เราได้ใช้เนาะนะครับ เราก็ตั้งไว้แล้วก็กดบันทึก นี่ เห็นไหม แล้วก็รีหาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัญมณีนะครับ ในการเปลี่ยน นี่ไหนๆก็ทำคลิปแล้ว ขอโชว์สักอันแล้วกันนะ วันนี้นะ ในการรับ rune นะครับ ไป โชว์ในการรับ rune สักอันนึง เป็นไง rune สวยไหม speed 28ต้องมาแล้วแหละ โอ้ <laughs> อันนี้น่าจะดูดีสุดนะ 148 นะ 148 แต้มนะครับ กดรับไปก่อน เดี๋ยวไปรี เดี๋ยวเอาหินหลอมไปหลอมเอานะครับ ก็หวังว่านะ กิจกรรมสร้าง rune นะ 4 ชิ้นนะครับ ก็น่าจะพอมีประโยชน์นะ พอที่น่าจะเป็นก็เรียกว่าไกด์คร่าวๆเพื่อนๆนะ ได้ไปดู rune ใน ID แล้วก็สามารถเลือก rune นะครับ ที่เหมาะสมกับ ID ของเราได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจกันด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากอัปเดต Summoners War เนี่ยยังไงกดติดตามช่องไว้เลยนะครับ ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ